ฮัลโหล อรุณสวัสดิ์ทุกๆคนนะคะ Aom Magic Tarot นะคะ ก็มาทำ pick a card ให้กับเพื่อนๆทุกเช้าเช่นเดิมนะคะ มีความรู้สึกเหมือนยังไม่ตื่นดียังไงไม่รู้ <laughs> สมองสั่งการช้า โอเค Everyday message from the universe นะคะ วันนี้เป็นเรื่องความรักเหมือนเดิมนะคะนะจ๊ะ เมื่อวานก็ความรัก วันนี้ก็ความรักมี 3 กองนะคะ กอง 1 กอง 2 กอง 3 นะคะ ใบแรกเป็นพลังงานหลักของเพื่อนๆนะคะ ใบที่ 2 จะเป็นข้อความจากจักรวาลถึงเพื่อนๆนะคะ ก็เป็นการอ่านแบบ general นะคะ อาจจะไม่ได้ตรงสำหรับทุกคนนะคะ ดังนั้นก็โฟกัสที่พลังงานจากจักรวาลดีกว่าเนาะว่าจักรวาลอยากจะสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆนั่นเองนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวออมจะให้เวลาเพื่อนๆเลือกแป๊บหนึ่งหนึ่ง สอง สาม ติ๊กตอก ติ๊กตอก อ่ะ น่าจะได้กันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันที่กองแรกนะคะ พลังงานของเพื่อนๆในวันนี้เป็นอย่างไร ตรึง Four of Swords นะคะถ้าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ มันเหมือนกับตัวเพื่อนๆเองเหมือนเหนื่อยมาเยอะเนาะ ในอดีตมันมีสถานการณ์ มีเหตุการณ์ มีเรื่องราวอะไรต่างๆ ที่มันผ่านเข้ามา ที่ทำให้ตัวเพื่อนๆค่อนข้างจะเหนื่อยล้า แล้วก็เลยอยากจะอยู่ อาจจะอยากอยู่แบบเงียบๆคนเดียวก่อน อยากพักก่อนนะคะ อยากจะพักเบรกความสัมพันธ์ไว้ เพราะว่าอาจจะล้าเหนื่อยไม่ไหวแล้วนะคะ หรือว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่มันไปต่อไม่ไหว ก็เลยต้องมีการหยุดมีการห่างนะคะพลังงานของเพื่อนในวันนี้ดูแล้วอาจจะเพลียๆเหมือนเหนื่อยๆหน่อยนะคะ เหมือนอยากพักผ่อนเนาะทีนี้เรามาดูกันบ้างว่าจักรวาลอยากบอกอะไรนะคะเรื่องพลังงานก็มาเห็นไหม energy นะคะ energy โอเค อะไรเอ่ย life for อ๋อขอโทษค่ะ <laughs> เหมือนไม่ค่อยตื่น โอเค เอาใหม่นะคะ Life force is flowing. Open yourself to receive the power from within นะคะ นั่นก็คือพลังงานของความพลังงานชีวิตเนี่ยกำลังไหลเวียนเลยนะคะ เหมือนกับว่าพลังงานชีวิตของเพื่อนเนี่ยกำลังพลั่งพลูไหลเวียนนะคะกำลังไหลหลั่งไหลเลยนะ Open yourself to receive the power from within ก็คือว่าให้เพื่อนๆเนี่ยเปิดตัวเองนะคะ เปิดตัวเองในการที่จะรับนะคะ พลังงานที่อยู่ภายในนะคะ โอ้ มันแปลว่า นี่ มันแปลว่าอะไร มันแปลว่าเพื่อนๆน่าจะพักมาได้สักระยะหนึ่งแล้วหรือเปล่า นะคะอาจจะพักมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็เลยจักรวาลก็เลยขึ้นมาบอกนะว่าตอนนี้พลังงานของเพื่อนเนี่ย อาจจะกำลังเต็มแล้วนะอาจจะชาร์จแบตเต็มแล้วนะคะ นะพลังงานมาแล้วนะพลังงานของเพื่อนๆมาแล้วนะคะ Life force is flowing. Open yourself to receive the power from within นะให้เพื่อนๆเปิดตัวเองเพื่อรับพลังงานจากภายในกันได้เลยนะคะชาร์จแบตมาพอสมควรแล้วนะจ๊ะพลังงานมาแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆกองแรกน่าจะ พร้อมนะที่จะขับเคลื่อนหัวใจพร้อมที่จะ เริ่มต้นความรักครั้งใหม่นะคะหรือว่าพร้อมที่จะต่อสู้กับความรักอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะแต่หากเพื่อนๆนะในวันนี้ยังรู้สึกว่ายังไม่เห็นจะพร้อมตรงไหนยังอยากพักอยู่เลยยังอยากอะไรอยู่เลยเนี่ยมันแปลว่าในเร็วๆนี้ละล่ะนะถ้าเกิดในตอนนี้เพื่อนๆมีความรู้สึกว่ายังไม่ได้พร้อมสำหรับเรื่องความรักนะคะจักรวาลก็คงจะมาบอกแล้วล่ะนะว่าในเวลาอันใกล้หรือว่าในเร็วๆนี้เนี่ยแบตเพื่อนๆกำลังจะเต็มแล้วนะคะกำลังจะพร้อมที่จะเริ่มต้นนะกับความรักครั้งใหม่พร้อมที่จะกลับมารักอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะจักรวาลคงจะบอกแบบนั้นแต่เพื่อนๆที่รู้สึกว่าอ่ะเหมือนเราพักมาจนเต็มที่แล้วรู้สึกพร้อมอยู่ มีความรู้สึกว่าเหมือนเราก็เหมือนจะพร้อมแล้วนะเนี่ยจักรวาลก็เลยมา confirm นะสำหรับเพื่อนๆที่ไม่แน่ใจ confirm ว่าเพื่อนๆพร้อมสำหรับความรักแล้วชาร์จแบตเต็มแล้วนะจ๊ะ นะคะโอเคเป็นกำลังใจให้สำหรับเพื่อนๆกองแรกนะจ๊ะ ถ้าพักกันจนหายเหนื่อยแล้วก็เดี๋ยวก็คงจะลุกขึ้นมาสู้กันต่อไปได้นะโอเคค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะต่อไปนะคะเพื่อนๆกองที่2พลังงานคือฟุบว้าว Six of Cups นะคะ Six of Cups ก็คือ6ถ้วย เพื่อนๆน่าจะอยู่ในพลังงานของ การกลับมาของใครบางคนในอดีตนะคะไม่ว่าจะเป็น เพื่อนเก่าคนรักเก่าแฟนเก่านะคะอะไรก็แล้วแต่ นะมีการกลับมานะคะของคนรักเก่า หรือสิ่งเก่าๆในอดีตนะคะถ้าเกิดในชีวิตไม่ได้มีสิ่งเหล่านี้กลับมาไม่ได้มีอะไรเก่าๆกลับมามันก็แปลไปได้ว่าตัวเพื่อนๆเองนะคะยังคงมีความทรงจำดีๆนะคะถึงความสัมพันธ์ กับใครบางคนนะคะมีความทรงจำดีๆ ในสถานการณ์ในเหตุการณ์อะไรบางอย่างนะคะที่ผ่านมานะแล้วมันก็ยังคงตราตรึงอยู่ในความคิดความรู้สึกของเพื่อนๆนะคะ นะก็เลยทำให้ตัวเพื่อนๆตื่นมาด้วยความรู้สึกเหมือนหวนนึกถึงอดีต มีความทรงจำดีๆในอดีตบางอย่างที่ นึกแล้วก็รู้สึกมีความสุขจังเลยนะคะนะหรือไม่อย่างนั้นก็มีใครบางคนในความทรงจำกลับมาหรือเปล่านะคะกลับมาคืนดี หรือเปล่าดูซิจักรวาลอยากบอกอะไรนะคะโห อะไรจะตรงเบอร์นั้นนะคะ reconciliation reconciliation ก็คือการกลับมาคืนดีนะคะการกลับมา นะ การกลับมาโอเค Remember the source of love. A loving action is all you need to begin the process นะคะ Reach out with a simple first step. โอเค ก็ จักรวาลอยากจะบอกเพื่อนๆว่านะคะ Remember the source of love ก็คือว่า ยังจำได้ไหมนะว่า ยังจำได้ไหม ว่า อะไรนะคือ source นะคะคืออะไรอะคือทรัพยากรของความรักอะนะ ยังจำได้ไหมว่าอะไรเป็นแหล่งที่มาของความรักนะ คุณยังจำได้ไหมนะคะ A loving action is all you need to begin the process นะคะ การกระทำเพื่อความรักหรือการกระทำที่จะ มีความรักอะสิ่งเหล่านั้นนะคือสิ่งที่คุณจะต้องเริ่ม take action นะคะ สิ่งเหล่านั้นนะคือสิ่งที่คุณต้องการที่จะเริ่มในกระบวนการนี้นะ ในกระบวนการของความรักนะคะ reach out อุ๊บ ขอโทษค่ะ มือไม้อ่อนเพิ่งตื่นอ่ะ reach out with a simple first step นะคะ นั่นก็คือว่า จงไขว่คว้านะคะ จงไขว่คว้ามาด้วยนะวิธีการ ที่ง่ายดายนะคะ simple นะคะ ก็วิธีการที่ธรรมดาธรรมดานี่แหละนะ คือก้าวแรกที่ทำให้คุณได้มา โอเค เอาล่ะ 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 โอ้ยตื่นเต้น เพื่อนๆอาจจะกำลังคิดอยากที่จะไปคืนดีกับใครอยู่หรือเปล่านะคะ นะ เพื่อนๆอาจจะมีคนดีๆในความทรงจำที่เหมือนอยากกลับไปหวนคืนเขาน่ะนะ นะจักรวาลก็เลย ขึ้นไพ่ใบนี้มาเลยนะ reconciliation นะ การหวนคืน การกลับคืนนะ สิ่งที่ถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการที่จะไปคืนดีกับใครสักคนหนึ่งกลับไปหาใครสักคนหนึ่งเนี่ยจักรวาลก็เลยขึ้นมาบอก คุณจำได้ไหมนะว่าแหล่งที่มาของความรักคืออะไรก็เหมือนกับแหมเพื่อนๆก็ต้องเคยผ่านความรักมาบ้างแหละนะ แล้วเพื่อนๆยังจำได้ใช่ไหม ว่าความรักเนี่ยมันใช้ทรัพยากรอะไรบ้าง มันมีแหล่งที่มาอะไรบ้างนะก็ให้เพื่อนๆนะคะ Take action นะ ก็คือการกระทำเพื่อที่จะได้ความรักมานั่นน่ะ มันเป็นสิ่งที่เพื่อนๆน่ะนะ จะต้องเริ่มนะในกระบวนการเนี้ยนะ ก็อาจจะเป็นอะไรอะ ส่งข้อความดีๆนะคะ การถามไถ่สารทุกข์สุขดิบหรืออะไรแบบนี้นะ มันก็คือ action ของความรักทั้งสิ้นนะ ความห่วงใย ความห่วงหาอาทรนะคะ นะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ต้องลองดูซิว่าการกระทำที่บ่งบอกถึงความรักเนี่ยนะ มันคือสิ่งที่เพื่อนๆจะต้องเริ่มต้นนะ ในกระบวนการนี้ถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะกลับไปคืนดีกับใครสักคนนะ หรืออยากให้ความรัก คืนมาเนี่ยนะ Reach out with a simple first step นะคะก็ เพื่อนๆจะได้มาด้วยนะขั้นตอนที่แสนง่ายดายนี่แหละนะก้าวแรกนะที่เพื่อนๆจะต้องเริ่มต้นเนี่ยนะมัน คือก้าวแรกที่ง่ายๆเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นการส่งข้อความทักทายหรืออะไรเนี่ยนะ simple first step เนี่ย นะก้าวแรกที่แสนง่ายดายเนี่ยแหละที่ทำให้เพื่อนๆ ได้สิ่งเหล่านั้นมานะคืออาจจะได้กลับไปคืนดีกันอะไรอย่างนี้นะคะ จักรวาลก็เลยต้องการมาบอกโอ้อันนี้ซิงก์กันมากๆเลยนะคะโอเคเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆนะถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการ ได้ความสัมพันธ์กลับคืนมานะคะก็ต้องเริ่ม take action นะคะด้วยความรักนะว่า ก็ไประลึกนึกเอานะสเต็ปของความรักมันมีอะไร1 2 3 4ก็ลงมือไปนะง่ายๆเลยนะคะ กองที่3ค่ะมา Eight of Cups นะคะ8ถ้วย โอเค เพื่อนๆที่ได้หน้าไพ่นี้นะคะวันนี้เนี่ย คงจะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะไอสิ่งที่ฉันมีอยู่เนี่ย มันไม่เติมเต็มฉันเลยนะคะอยากจะออกไปผจญภัยตื่นหรือยังเนี่ยตื่นตื่นตื่นโอเค เอาใหม่ค่ะโอเคตั้งสตินิดนึงนะ เพื่อนๆมีความรู้สึกว่าสิ่งที่เพื่อนๆมีอยู่เนี่ยมันไม่เติมเต็มเพื่อนๆเลยนะคะเพื่อนๆรู้สึกว่า มันเหมือนกับแม้มันดูดีอ่ะมันก็เหมือนจะดูดีนะ8ถ้วยนะคะไม่ได้น่าเกลียดไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่ แต่เพื่อนๆก็รู้สึกว่ามันไม่เติมเต็มอ่ะฉันอยากจะออกไปผจญภัยจังเลยนะอยากจะทิ้งอี8ถ้วยเนี่ยแล้วก็ ออกไปผจญภัยของฉันจังนะแต่ว่าอย่าลืมนะคะว่าความรู้สึกที่เพื่อนๆมีนะตอนนี้นะมันเป็นความรู้สึกของ พลังงานของ The Moon น่ะมันเป็นพลังงานของความ อึมครึมมันไม่ใช่ความสดใสมันไม่ใช่ความรู้สึก จากสติใช้คำง่ายๆมันจะไม่ใช่ความรู้สึกของการมีสติสตังนะมันจะเป็นความรู้สึกของความอึมครึมความมี emotional ความ sensitive ความ อะไรอะความซึมซึมเศร้าๆนะมันก็อาจจะเป็นความรู้สึกที่ อยากจะจากไปด้วยความรู้สึกแบบนั้นนะมันจะไม่ใช่ การตัดสินใจหรือว่าอารมณ์ความรู้สึกที่มาจากสตินะคะ นะหรือไม่อย่างนั้นนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆอาจจะอยู่ในพลังงานของการที่มีใครสักคนหนึ่งเนี่ยหันหลังให้กับเพื่อนๆหรือเปล่านะคะ ทั้งๆที่เพื่อนๆก็อาจจะทำดีที่สุดแล้วนะอาจจะแบบว่าทำดีที่สุดแล้วไม่เห็นมีใครเข้าใจ <laughs> อะไรอย่างนี้ก็ได้นะมันสลับกันได้ไงนะ แล้วเขาก็อาจจะหันหลังให้นะเขาเดินจากไปหรืออะไรอย่างนี้นะคะ นะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ลองดูซิว่าตัวเพื่อนๆเองที่มีความรู้สึกแบบนั้นนะคะหรือว่ามีใครบางคน ทำความรู้สึกแบบนั้นนะกับเพื่อนๆอ่ะแล้วก็อาจจะหันหลังให้เดินจากไปอะไรแบบนี้นะคะ เรามาดูซิว่าจักรวาลอยากจะบอกอะไรฟุบ clarity นะคะก็คือความชัดเจนนะคะ Banish the fog of illusion. Open your eyes to the truth. Remember the perfection of who you are นะคะว้าว ก็ตรงอยู่นะเอาล่ะ สองกรณีมา กรณีแรกนะคะ คือกรณีที่เพื่อนๆรู้สึกว่า สิ่งที่เพื่อนๆมีอยู่มันไม่โอเค นะ เพื่อนๆที่รู้สึกว่ามันไม่โอเคกับความสัมพันธ์นี้จักรวาลต้องการมาบอกว่า ให้เพื่อนๆขจัดปัดเป่าเมฆหมอกแห่งภาพลวงตา เมฆหมอกแห่งความอึมครึมนี้ทิ้งไปซะนะคะ Open your eyes to the truth นะคะ เปิดตามองความเป็นจริงกันหน่อยนะคะ อย่า emotional อย่า sensitive เกินไป อย่าใช้แต่อารมณ์ดูความเป็นจริงกันหน่อยสินะคะ เปิดตามองดูความเป็นจริงสินะคะ Remember the perfection of who you are นะคะ จำได้ไหมว่าเพื่อนๆนะเป็นคนที่ perfect ขนาดไหนนะ จริงๆเพื่อนๆสมบูรณ์แบบจะตายเนี่ยก็เหมือนแปดถ้วยเนี่ยเห็นไหม มันเป็นไปได้ว่าจริงๆแล้วเพื่อนๆอาจจะมีสิ่งที่ดีอยู่แล้วในชีวิตนะคะ แต่ว่าเพื่อนๆเองเนี่ยมีเมฆหมอกมีภาพลวงตาอะไรมาบางอย่างที่ทำให้รู้สึกมันไม่เติมเต็ม มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ มันต้องจากไปผจญภัยถึงจะถูกต้องอะไรอย่างนี้นะคะ จักรวาลก็เลยต้องมาบอกว่าเบิ่งตามองดูหน่อยเนอะสูนะคะ เบิ่งตามองดูความเป็นจริงกันหน่อย นะ อย่าไป emotional หรือว่าอย่าปล่อยให้ภาพลวงตาอะไรต่างๆ มาบังตา แล้วทำให้เพื่อนๆรู้สึกแบบนั้นนะคะ เพราะจริงๆแล้วมันมีความ perfect มีความสมบูรณ์แบบของมันอยู่นะ เอาล่ะ ทีนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆเป็นคนที่มีใครสักคนหนึ่ง จรรีจากเพื่อนๆไปนะคะ อาจจะเป็นการจากชั่วคราวนะคะแปดถ้วย อาจจะมีการห่างกัน หันหลังให้กันอะไรอย่างนี้ชั่วครั้งชั่วคราวนะจักรวาลอยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆ ก็ จักรวาลก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่า บางทีนะคะ สถานการณ์นี้อาจจะเป็นภาพลวงตาก็ได้นะคะ ที่มีใครบางคนเนี่ยเขาหันหลังให้ มีใครบางคนที่ไม่ได้เติมเต็ม ในความรู้สึกของเพื่อนๆเนี่ยนะ อาจจะเป็นสถานการณ์ที่เป็นภาพลวงตาหรือเปล่าจักรวาลก็เลยอยากจะให้ลองปัดเป่าเมฆหมอกเหล่านั้น ปัดเป่าภาพลวงตาเหล่านั้นไปซะนะคะ แล้วก็ให้เปิดตามองดูความเป็นจริง และให้เพื่อนๆเนี่ยจดจำไว้นะระลึกไว้ว่าตัวเพื่อนๆเนี่ยเป็นคนที่ perfect ขนาดไหน เพราะฉะนั้นนะคะถ้ามีใครสักคนหนึ่งเดินจากเพื่อนๆไป นะรู้สึกว่าเพื่อนๆไม่ได้เติมเต็มเขาแล้วหันหลังให้อะไรต่างๆเนี่ยจักรวาลก็ต้องการมาบอกว่า อย่าให้เขาเหล่านั้นนะคะมาลดคุณค่าในตัวของเพื่อนๆนะไม่เอานะคะไม่เอานะ เราจะต้องไม่รู้สึกว่าเราเนี่ยไม่มีค่านะคะเพราะว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ perfect จำได้ไหมว่าเรา perfect ยังไง perfect ขนาดไหนนะดังนั้นก็เบิ่งตามองดูความเป็นจริงว่าเราเนี่ย โคตรจะสมบูรณ์แบบเลยเราโคตรจะ perfect เลยนะคะเพราะฉะนั้นก็ขจัดปัดเป่าเมฆหมอกที่มีคนทิ้งไว้ให้เรานั้นซะนะคะจะได้รู้ว่าเราเนี่ยสมบูรณ์แบบจะตายนะคะให้รู้ซะบ้างว่าไผเป็นไผนะโอเคก็เคลียร์นะคะพลังงานลิงก์กันอยู่นะคะออมก็บอกไปให้เราทั้งสองสถานะนะโอเคเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆกองนี้เช่นเดียวกันนะคะ ออมก็รู้สึกว่าเพิ่งจะมาตื่นเอาตอนกัดใบสุดท้าย ใบแรกๆนี่ไม่รู้ออมอ่านเป็นยังไงบ้างนะเนี่ยนะโอเคเพิ่งจะมารู้สึกตื่นตอนนี้โอเค วันนี้ก็จบกันไปแล้วนะจ๊ะกับ the Everyday Message of the Universe นะคะเดี๋ยววันพรุ่งนี้เราก็จะมาพบกันอีกกับ Everyday of the Universe นะจ๊ะเป็นกำลังใจเพื่อนๆทุกคนอวยพรให้โชคดีมีชัยเฮงๆรวยๆปังๆเย้ ไปแล้วฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันด้วยนะกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะบายบาย